มากลับมาอีกครั้งนะกับไอ้กากทีวี อันนี้ไม่ได้มาสอนนะแต่จะมาบอกคือ ไอ้ quest เนี่ย quest เอาปืน 8.5 กับมีด 8 ดาวโดยการเก็บชิ้นส่วน 14 ชิ้นเนี่ยมันเอาไปหลอม ได้ 8.5 ถาวร 1 กระบอก และ 10 ชิ้นเนี่ยเอาไปหลอมมีด 8 ดาว ถาวร 1 เล่ม มันเป็นของคู่กันซึ่ง มันมีภารกิจ quest ก็คือวันที่ 28 31 วันที่ 3 วันที่ 7นะอะไรไว้อะไรวันไปนะ วันมันจะประมาณนั้น ก็คือมาวันนี้พักอีก 2 มาวันหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นของวันที่ 28 และ นี่ เป็นของวันที่ 31 อันนี้ถ้ามีใคร เก็บดองไว้แล้วไปทำทีเดียวก็ได้ เพราะมันเคยมีลักษณะที่เจมพิเศษเนี่ยแล้วมันมาแบบเนี้ย อันนี้ผมรับนะ มันมีเจมพิเศษที่มาแบบเนี้ยแล้วมันดองได้อันเนี้ยมันมีเห็นไหม28 กับ 31 ซึ่ง ใครที่ยังไม่รับของ 28 แล้ววันนี้เด้งมาของ 31 ลองไปดูนะว่าของ 28 มันยังอยู่ไหมถ้ายังอยู่ก็จะอยู่ข้างล่าง หรือใครทำไปแล้วก็อันนี้ก็แล้วแต่นะ อันเนี้ยมันดองได้ เข้าใจนะเก็ตเนาะมันดองได้แล้วไปทำรวดเดียวก็ได้เพื่อให้มันได้ มาครบในกิจวันสุดท้ายในอีเวนต์มันน่ะ ซึ่ง บางคนก็ทำได้หรือทำไม่ได้บ้างซึ่งเอาสำหรับคนทำไม่ได้นะ สำหรับคนไม่ได้อันเนี้ย มันต้องมาสร้างห้องบอมแมทตามที่เขาบอก เนาะ ผมสร้างเป็นอันนี้ ใช้9วินเนาะ ซึ่งอาจจะ6วินก็ได้มั้งหรือเปล่าอ๋อ5วินเด็กกับ13สูงสุดนี่มัน13เนาะ อันนี้ก็ได้ นะ อ๋อไม่ต้องไอ้นี่ล็อกไม่ต้องพาร์ทล็อก คงไม่มีใครแหลมหรอก เนี่ย สร้างเข้ามาแล้วตัวเนี้ย ผมทำไปแล้ว ของวันนี้ไปเทสแล้ว6วินมันอยู่ที่ประมาณเกือบ4นาที5นาทีได้ พอผมสร้างผมก็เอาตัวไก่มารับซึ่งนี่รับของวันนี้ไปแล้ว ข้างล่างมันจะไม่มีรับของวันนี้ไปแล้ว เนาะ เอาห้องไป ของตัวแรกนั้นทำไปแล้วนะ ตัวนี้ก็รับมาแล้ว ข้างล่างไม่มี อันนี้จะมาทำฝั่งขวานะ2ตัวตัวซ้ายนี่ทำไปหมดแล้ว เนาะ เดี๋ยว สักวิน2วินผมก็จะกดพักนะย้ำมานะพักไม่ใช่ตัดต่อ เนี่ย อันเนี้ยฝั่งเนี้ยมันมี2ตัวไอ้นั่นยังไม่เกิดเอาเกิดมาหน่อยแล้วกัน ฝั่งเนี้ยมันมี2ตัวที่มันยังไม่ได้ทำเนี่ยกำลังมาทำ อันนี้ก็ใครจะไปทิกบอมแมทอะไรด่านไหนหรือกี่ตัวกี่วินอันนั้นก็สุดแล้วแต่เนาะอันนี้มันของผม สุดไกลสุดมันใครจะจำไม่ใช้ก็ไม่ได้ห่วงห้าม ตอนเนี้ยฝั่งเนี้ยมันมี2ตัว มันจะเสร็จเลยได้เลยทีเดียว2ตัว เนี่ย จบ9วินเนาะ ก็วนลูปไปอย่างเงี้ย จนมันชนะ มันก็จะนับว่า1รอบซึ่งมันทำจริงๆ2รอบ เก็ตเนาะ เอาวิ่ง100 เมตร เนี่ย ซึ่งมันไม่เหมือนห้องกินไก่ไง ห้องกินไก่เนี่ย มันยิงได้ทีละ300ตัวมันจะนับ1รอบ นะแต่อันเนี้ยมัน เขาเรียกว่าอะไร ในชนะ1รอบอ่ะผมสร้างมันอ่ะ9ไง1วินอ่ะมัน9ต้อง9รอบโอเคเนาะ เดี๋ยวผมกด เอาวินมันคีย์คิวมันก่อน ผมกดจุดพักนะ กดหยุดพักตัวนี้นะเดี๋ยวมาเล่นต่อ
ชัยชนะอยู่ข้างหน้าเรา
มาต่อ อันนี้มัน0/8แล้วน่าจะเป็น คิวสุดท้ายแล้ว โอเค9คิว ชนะแล้วเนี้ย มันก็จะนับว่า1รอบ เนี่ย เข้าไปดูเห็นไหม เป็น1/2แล้วทีแรกมันอ่ะ0/2ก็ทำอย่างเงี้ย วนไปให้มันได้2รอบ ก็มาเหมือนเดิม นะ ก็ไปกินไปเนาะ กินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูตอน0/9ในวินสุดท้าย โอเคเนาะกดพักต่อ มาต่ออากาศทีวี รอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน ย้ำนะว่า quest มันมาดองกันได้ ตอนนี้ไปรับของวันที่28ได้ไหมอันนี้ไม่รู้ ชนะแล้ว เนี่ยทำอยู่จอขวาตัวเดียวนะจอขวาขวาสุดตัวเดียว แต่ฝั่งนี้มันมี2ตัวไงเดี๋ยวไปดูว่าไอ้ฝั่งนู้น ฝั่งเนี้ยไอ้ตัวไก่ตัวที่2มันจะได้ด้วยไหม อะไรอะมานาพาอ๋อพาสัตว์เลี้ยงออก600เกม เนี่ยได้ละ สำเร็จละ2รอบ ก็รับป่ะ ตัวนี้ด้วย ก็2รอบ ก็รับป่ะ การ์ด drop หมด เนี่ยไอของวันแรกก็รับไปแล้วมันได้4ชิ้นหรือเปล่า นี่ ตอนนี้มีอยู่เนี่ย4ชิ้นอยู่ในจดหมายแล้ว เห็นไหมอีก4ชิ้น รับป่ะ รับป่ะ เอาเข้าไปดู เอาตัวนี้หมด ทำตัวเดียวแต่เอาเข้าไปฝัง เป็น8ชิ้นละ อีกรอบหนึ่งก็ วันที่3อะ ใช่ไหมวันที่31พัก2วันพัก1กับ2แล้ววันที่3ก็มา เนี่ยก็ทำวนลูปไป วันที่3เนี่ยอาจได้มีดแล้วล่ะ เอาไว้ดองไว้ให้แบบสุดท้ายก่อนเหมือนได้ดองไอ้เนี่ยมา1,700ชิ้นเนี่ยได้แบ็คถาวรในทันหลังปีก สะสมไปอันนี้ก็อีก1,700ชิ้นก็สะสมไปนะ อ่ะไปละ ไอกากทีวี